นี่ครับ ต้องห่วงครับ นี่มือนี่คู่ปั้มครับไม่ต้องห่วงครับ มีแต่ใหญ่ๆครับ ไฟนี้เทรนเนอร์ครับดุมปั้มเองครับนี่ ไฟนี้รับประกันมีเดือดแน่ครับเดือดแน่ครับไฟนี้ปาวิท การันตีใช่ไหมครับ
ผมเองครับผมเอง
การันตีครับปาวิทบอกการันตี
เราทำได้แชมป์เราก็ต้องทำกันครับ
ไฟนี้ไฟสำคัญ คุมเข้มครับคุมเข้มครับ เตะเป้า วันละ 7-8 ยกครับ ตอนนี้ก็ยกที่6ครับเข้ายกที่6ครับตอนนี้ครับ ยกที่6ร่างกายก็ยังเปี้ยอยู่ครับยังเปี้ยอยู่สบาย สบายครับสบาย แขนวนบอกว่าไฟนี้ร่างกาย 90% เหลือเฟือครับเหลือเฟือครับ อ้าวมาดิ จัดไปจัดไป นี่ ดูกล้ามขาครับเนื้อตัวครับกล้ามขานี่เป็นมัดเลยครับไฟนี้วิ่งเยอะวิ่งเยอะจริงครับไฟนี้วิ่งเยอะจริง อุ้ยแข็งโป๊กไฟนี้แข็งโป๊ก เฮ้ย เย้สเวสเว
ฝากด้วยครับวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งฝากด้วยครับ มีมือนวดอีกครับมีมือนวด ไฟนี้เป็นไงครับเป็นวนอาจารย์
ผ่าน
ผ่านใช่ไหมครับ เทรนเนอร์การันตีนะครับสองคนผ่านบอกว่าผ่าน จัดไปนี่ นี่ครับมีมือนวดอีก แข็งโป๊กไฟนี้แข็งโป๊ก จัดไป อีกยกหนึ่งครับอีกยกหนึ่ง ทนเอาหน่อยครับต่อยไซนี่ครับ <laughs> ล่าสุดนี่หล่นไปเยอะครับหล่นไปเยอะ ต่อยไซนี่ครับ ไฟนี้แกนวนมีอัดฉีดแล้วครับ100,000ครับ100,000 100,000ไฟนี้มีอัดฉีดล่วงหน้า100,000ครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วย
ฝากด้วยครับติดตามดูเนื้อตัวครับนี่
ฝากเชียร์ด้วยครับวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเหงื่อเป็นเม็ดครับเหงื่อเป็นเม็ด